1 นาทีกับกปถ.
การขับรถในหน้าร้อนต้องหมั่นสังเกตไฟเตือนอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์เป็นพิเศษ หากพบไฟเตือนเป็นสีเขียวหรือฟ้า แสดงว่าการทำงานของระบบหล่อเย็นและเครื่องยนต์ปกติ แต่หากเป็นสีแดงแสดงว่าระบบหล่อเย็นมีปัญหา ส่งผลให้เครื่องยนต์ร้อนจัด ซึ่งมักเกิดจากระดับน้ำในหม้อน้ำต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ท่อน้ำและหม้อน้ำแตกหรือรั่ว ให้แก้ไขด้วยการเติมน้ำและตรวจสอบใต้ท้องรถ หากไม่มีน้ำหยดและไม่มีสัญญาณไฟเตือน จึงจะสามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้ามีรอยน้ำหยดต้องรีบแก้ไขด้วยการนำเข้าศูนย์บริการโดยด่วน เพื่อแก้ไขป้องกันหม้อน้ำแห้ง ที่จะส่งผลให้เครื่องยนต์เสียหาย หรืออาจถึงขั้นเพลิงไหม้รถได้ค่ะ กรมการขนส่งทางบกจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เชิญชวนเจ้าของรถใช้บริการตรวจสภาพความพร้อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรี ณ ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 15 เมษายน 2566
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม